สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ hard reset นะคะ โทรศัพท์มือถือยี่ห้อ SKG รุ่น AD558 นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเราตั้งรหัสไว้แล้วเราลืมว่าเราได้ตั้งรหัสอะไรไว้นะคะทำให้ไม่สามารถเข้าไปใช้งานในตัวเครื่องได้นะคะ เราสามารถแก้ไขได้ด้วยการทำการ hard reset นะคะ ก่อนอื่นก็ปิดเครื่องเหมือนเดิม
พ่อรีบแล้วลูก ครับเร็วๆพี่มาวางว่าพี่
หลังจากนั้นนะคะใช้สวิตช์ปิดเปิดเครื่องนะคะ แล้วก็ปุ่มเร่งเสียงกดพร้อมกันค้างไว้นะคะ
วางวางให้ก่อน
นะคะพอขึ้นหน้าจออย่างนี้นะคะ
อะไร ฝ่ายนี้สิ บอกเลยเหรอ
จากนั้นให้ใช้สวิตช์ ปิดเปิดเครื่องนะคะ กดไป1ครั้งก็จะขึ้นหน้าจออย่างนี้นะคะ แล้วก็ใช้ ปุ่มลดเสียงนะคะ เลื่อนลงมา คำว่า Wipe Data Factory Reset นะคะ จากนั้นก็ใช้ปุ่ม เร่งเสียงนะคะ กดไป1ครั้งจะขึ้นหน้าอย่างนี้นะคะ จากนั้นใช้ปุ่มลดเสียงค่ะ เลื่อนมาเหมือนเดิม เลื่อนคำว่า Yes Delete all user data
นั่นแหละแบบ
นะคะ จากนั้นก็ใช้ปุ่ม เพิ่มเสียงนะคะ กดไปอีก1ครั้ง
จะขูดยังไงล่ะเนี่ย
ค่ะ พอขึ้นหน้าจออย่างนี้นะคะ ก็ให้ใช้ปุ่มเร่งเสียงกดไปอีก1ครั้งนะคะ แล้วก็รอเครื่อง รีเซ็ตตัวเองนะคะ
ลงมาไม่ลง โอ้ย เปอร์ ไม่ฟังเลย ลองเข้ามาล็อกเข้ามา เนี่ยคุณมาเฮ้ย มาตก
ขออภัยนะคะ วันนี้เสียงดังหน่อยนะคะ ฝนตกค่ะ
มาติดมา ใส่สโมกเข้าไว้ใน รับรองคุณอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนสโมกไม่ออก กันอยู่ได้ทั้งบ้านเลย เอาไว้ติด ยากครับเย่เย่สำเร็จแล้ว ไปไหนอะ เฮ้ยมองหน้าทำไม มองนี่มองดู โอ๊ยไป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  ก่อน เร็วครับพี่ เย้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  ว่าเย็น จะเร็วแรกใช่ไหม ขนมคนเย็น โอ้มันก็ปวดกัน กินแดง เอาไว้ถือของ ไว้แล้ว โอ้ยเก่ง เก่งเก่งเก่ง
โอเค ก็มาสู่หน้าเมนูเดิมนะคะ เมนูเหมือนที่เราซื้อมาจากร้านค้านะคะ นี่นะคะ ก็เราก็ทำการดาวน์โหลดอะไรใหม่ได้เลยนะคะ รหัสที่เราตั้งล็อกไว้ก็จะหายไปแล้วนะคะ สามารถเข้าไปเล่นในตัวเครื่องได้เหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นอันว่าจบการ hard reset โทรศัพท์มือถือของค่าย SKG นะคะ รุ่น AD658 นะคะ ขอบคุณค่ะ